เอาอีกแล้ว นุ่นสุทธิภาโพสต์แคปชั่นนี้โดนชาวเน็ตแซะแรงมาก นับได้ว่าทัวร์ลงไม่หยุดหลังจากที่นุ่นสุทธิภาคงแนวดี ถูกดราม่าหลังชาวเน็ตขุดคลิปต่างๆขึ้นมาที่ถ่ายรายการตัวใกล้ชิดติดกับนิกกี้ บางคำพูดหลายคนมองว่าไม่เหมาะสมกับคนที่เขามีแฟนแล้ว หลังจากที่สาวนุ่นโดนทัวร์ลง ก็โดนจับผิดและโดนมาเรื่อยๆ ล่าสุดเธอได้โพสต์คลิปลงติ๊กต็อกเกี่ยวกับไปแจกอาหารหมาที่วัดแห่งหนึ่ง พร้อมแคปชั่นระบุว่า แจกอาหารหมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสัตว์เลี้ยงน่ารักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนุ่นสุทธิภาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนูนสุทธิฟ้า งานนี้ชาวเน็ตก็แบ่งเป็นสองฝ่ายทั้งให้กำลังใจพร้อม support ตลอดไป และแซะแรงทั้งบอกว่า เหลือไว้ให้ตัวเองกินด้วยนะคะ ใจดีจริงๆ แบ่งให้เพื่อน อันไหนนุ่น เอาอาหารไปให้เพื่อนๆ หน้าคล้ายกันเลย ไปดูรายการที่แพทสัมภาษณ์มาคือไม่ไหวค่ะ เป็นต้น